อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ หลังภารกิจล้มเหลวไป เบนกับแดนนี่ได้ปล่อยให้วลาดหนีไปได้จากการช่วยเหลือของอีออน เรื่องจะพาเราย้อนกลับมาทำความรู้จักกับวายร้ายตัวนี้กันอีกครั้ง ซึ่งปูมหลังของพี่แกจะเป็นแก่นหลักของเรื่อง เพียงแต่ว่าเราจะยังไม่รู้ภารกิจที่แท้จริงของอีออนในตอนนี้ ว่าเขาต้องการทำอะไรกันแน่ ว่าแล้วก็ไปทำความรู้จักกับว่าที่ Fallen Gods พระเจ้าผู้ล่มสลายกันหน่อยดีกว่าโดยภาพนั้นจะให้เราเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้าประตูมิติสีทองไปท่ามกลางความหวังของทุกคน ชายคนนี้มาจากดาวดวงหนึ่งที่ชื่อคอนคอเดีย และเราจะเรียกผู้คนในดาวนั้นว่าชาวโครเนียน ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกผู้มีพลังเกี่ยวกับเวลาในจักรวาลของเบ็นเทนนั่นเอง เรื่องของเรื่องคือชาวโครเนียนนั้นรอบรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์มากๆ ถึงขนาดเข้าใจการแหกกฎฟิสิกส์เลยทีเดียว และนั่นทำให้พวกเขาเข้าถึงแก่นของเวลาและกาลอวกาศได้ ซึ่งทำให้ชาวโครเนียนทรงพลังดั่งพระเจ้าเลยทีเดียว เพราะว่ามีพลังเกี่ยวกับเวลา แต่ว่าการเล่นกับกระแสเวลานั้นก็ตามที่ริกซานเชสบอกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย สุดท้ายเมื่อพวกเขาอาศัยพลังของมันมากจนเกินไป จักรวาลก็ดึงพลังกลับ และทำให้ชาวโครเนียนเจ็บปวดแสนสาหัส ร่างกายเริ่มอ่อนล้า เปราะบางและแก่ลงอย่างรวดเร็ว ความอ่อนแอเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยว โทสะเริ่มเปลี่ยนเป็นสงครามทุกคนในดาวคอนคอเดียเริ่มตายลง และนำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิโครเนียน ในตอนนี้พวกเขาเลยจำเป็นจะต้องหาบ้านใหม่แบบโดยด่วน และจากการศึกษาของพวกชาวโครเนียนเนี่ย เขาได้บังเอิญไปพบกับไอเทมโบราณอย่าง The Hands of Armageddon ที่ปรากฏในทุกๆจักรวาล และมีอำนาจพลังในการเดินทางข้ามกาลเวลาระหว่างมิติความเป็นจริงได้ ซึ่งมันจะช่วยให้ชาวโครเนียนทั้งหมดสามารถหลุดพ้นจากห้วงมิติที่เลวร้ายนี้ และไปเริ่มต้นใหม่ในที่อื่น แต่ทว่าการจะเดินทางเข้าไปในที่ที่ไม่รู้จักแบบนี้ มันอันตรายเกินไปต่อพวกเขา จึงมีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะรับภารกิจสำคัญครั้งนี้ ด้วยการแบกชาวโครเนียนไว้บนบ่าทั้งหมด ทีนี้ชาวโครเนียนที่เหลือรอดทุกคนจึงรวมพลังให้กับชายคนหนึ่ง แบกรับความเจ็บปวดเอาไว้คนเดียว เพื่อตามหาฐานที่มั่นใหม่ให้กับพวกเรา และชายคนที่เป็นดั่งพระเจ้าผู้มอบความหวังให้กับชาวโครเนียนนั้น เขาเป็นชายผู้ที่ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งก็คือเขาคนนี้ชายที่ชื่ออีออนนั่นเอง อีออนฝ่าความยากลำบากและเวลาที่ล่วงเลยไปยาวนานถึง 4,000 ปี เพื่อปลดปล่อยผู้คนของเขาให้เป็นอิสระ แต่เวลาที่ยาวนานขนาดนั้น หลังพบมิติความเป็นจริง และตามหาทางออกมานับไม่ถ้วน เขาก็ยังไม่เจอ The Hands of Armageddon บวกกับการออกห่างจากดาวบ้านเกิดทำให้พลังของเขาถดถอยลงทุกที และอีกไม่นานตัวเขาจะกลายเป็นเถ้าธุลี แต่ทว่าในช่วงความหวังสุดท้าย เขาเดินทางข้าม multiverse และได้พบกับออมนิทริกซ์อุปกรณ์ที่จะทำให้อีออน boost พลังกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ประเด็นคือออมนิทริกซ์นั้นมีเจ้าของ เขาคือเด็กหนุ่มวัย 10 ขวบ เบนเทนิสันนั่นเอง อีออนนั้นไม่มีทางเลือก เขาต้องต่อสู้กับเบนในจักรวาลที่มีออมนิทริกซ์เพื่อชิงออมนิทริกซ์มาให้ได้ ไม่งั้นเขาจะตายก่อนที่จะช่วยดาวบ้านเกิดได้ เขาพยายามอยู่นับไม่ถ้วน และแม้จะล้มเหลวสักกี่พันครั้ง เขาจะย้อนเวลากลับไป และก็ลองมาอีกครั้ง จนสุดท้ายเขาก็เอาชนะเบนเทนิสันได้ และเอา DNA ของชาวโครเนียนใส่เข้าไปในออมนิทริกซ์เปลี่ยนร่างเบนผู้โชคร้ายให้เป็นเผ่าพันธุ์ของเขา ก่อนจะยึดร่างโครเนียนนั้นมา จุติเกิดใหม่อีกครั้งในร่างเบนเทนิสัน แล้วทำลายออมนิทริกซ์ทิ้งทำให้เขาได้ร่างใหม่ที่ไม่ต้องกลัวจะกลายเป็นผงธุลีอีกแล้ว แต่ทว่าอีออนมารู้ทีหลังว่าการได้ร่างใหม่มามันเป็นร่างแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะเขายังต้องใช้พลังของชาวโครเนียนอยู่ สุดท้ายมันก็จะจบแบบเดิม คือเขากลายเป็นฝุ่น ยังไงร่างของเบนคนนี้ก็จะล้มตายลงอยู่ดี อีออนเลยเริ่มออกตามหาเบนเทนิสันในทุกจักรวาลที่มีออมนิทริกซ์และจัดการทำ loop แบบเดิมจนกระทั่งเขาได้ตัดสินใจสร้างฐานทัพของตัวเองขึ้นมา เพื่อกักตุนเบนเทนิสันเอาไว้โดยเฉพาะ เพื่ออนาคตเขาจะต้องย้ายร่าง จนมีคอลเลกชันเบนมากมาย บ้างก็ใช้เพื่อเป็นทาสบ้างก็ใช้เพื่อทดลองชีวิตนิรันดร์และหลังผ่านการผูกชะตากับเบนแบบไม่รู้จบมาเนี่ย สุดท้ายอีออนก็เลยเริ่มเชื่อว่าตัวเองนั้นก็คือหนึ่งในเบนเทนิสันเหมือนกันจริงๆ มันคงจะเป็นโชคชะตาของเขาแล้วแหละ เลยเป็นที่มาของเบนตัวร้ายอีกคนหนึ่งนั่นเอง และใช่แล้วนี่คือเรื่องราวของฉัน อีออน พระเจ้าผู้ล่มสลาย หลังจากรู้เรื่องราวของอีออนวายร้ายหลักของภาคนี้ เรื่องก็จะเล่าต่อว่าตอนนี้ที่ฐานทัพลับใต้ดินของซิม เจ้าอีออนได้รวบรวมเหล่านักวิทย์ที่เก่งกาจเอาไว้ ซึ่งก็จะเป็นพวกวายร้ายหน้าคุ้นๆทั้งนั้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์อนิโม เจ้าเทคนัส รวมถึงวลาดด้วย แต่แน่นอนเสือหลายตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอก เอะอะก็จะกัดกัน แต่ดีที่อีออนนั้นว้าพาสมาชิกใหม่อย่างวลาดมาพอดี หลังการต่อสู้กับเบนและแดนนี่เมื่อตอนก่อนหน้า ซึ่งเทคนัสก็จำพี่แกได้เพราะมาจากจักรวาลเดียวกันนั่นแหละ ก็เลยแซวๆนิดนึง และทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เหมือนอีออนกำลังรวบรวมสมาคมลับเพื่อทำอะไรบางอย่างอยู่ ในขณะเดียวกันอีออนจะติดต่อไปหาซิมเพื่อทวงข้อมูล ซิมเองก็เลยเอาหุ่นเกอร์ที่ไปล้วงข้อมูลจากฐานช่างประปาเมื่อตอนที่แล้วมาให้ ซึ่งแผนการของพี่แกนั้นดูจะล่วงหน้าไปได้ดีมากๆ หากแต่พวกทีมงานที่เขาไปรวบรวมมาเนี่ยเกิดไม่งอแงขึ้นมา โดยเฉพาะไอ้ดร.อนิโมกับเทคนัสที่ทำงานประดิษฐ์อุปกรณ์ให้อีออนมาเป็นเดือนแล้ว ไม่เห็นมีอะไรจะคืบหน้าเลย แถมอีออนก็ไม่ยอมบอกพวกเขาด้วยว่ามีแผนการอะไรยังไง มีแต่ให้ก้มหน้าก้มตาทำไป และบอกจะให้พลังล้ำค่าที่สัญญากันเอาไว้ ซึ่งในที่สุดพวกนั้นก็ไม่ยอมครับ พยายามซักไซ้อยู่ได้ว่าแผนการของอีออนคืออะไรกันแน่ แต่อีออนนั้นก็ยังปากแข็งไม่ยอมบอก บอกได้แค่ว่าทุกคนถูกพามาที่นี่ด้วยเหตุผลเฉพาะตัว แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรพวกเขาอีก และด้วยความที่ปิดบังรู้อยู่คนเดียว และใช้งานพวกเขาเยี่ยงทาสเนี่ย เทคนัสก็เลยน็อตหลุด ทนไม่ไหวจะเข้าไปเอาเรื่องอีออน แต่ทว่าเล่นกับใครไม่เล่น อีออนได้โชว์ให้ดูว่า who is the boss เพียงแค่กำมือ เทคนัสก็ถูกตรึงทันที ช็อตเดียวทุกคนเลยรู้แล้วว่าไอ้หมอเนี่ยของจริง แต่อย่างน้อยการจะร่วมมือกันเนี่ย เราจำเป็นต้องรู้อะไรมากกว่านั้นจริงๆนะ ว่าแต่นายเหอะจะเก็บความลับได้อีกนานแค่ไหนกันวลาดบอกกับอีออน อีออนก็เลยอ่ะยอมบอกเพิ่มเติมก็ได้ว่า แต่ละคนถูกพามาด้วยเหตุผลอะไรบ้างที่แตกต่างกัน ดร.อนิโมที่มาจากมิติของเบนไพรม์แน่นอนเขารู้เรื่องราวของเบนดี และยังเชี่ยวชาญเรื่องชีวภาพกับการแปลงกาย เทคนัสมาจากโกสโซนในจักรวาลของ danny phantom เขาเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยี ถึงขั้นสามารถสั่งงานเทคโนโลยีได้จากจิตของตัวเองเลย และซิมจากเรื่อง invader zim เป็นผู้คอยสนับสนุนฐานที่มั่นกับเทคโนโลยีในจักรวาลนี้ที่พวกเรากำลังยืนอยู่อ่ะในเมื่อแนะนำหน้าที่ของ 3 คนนั้นไปแล้ว ทีนี้ว่าแต่สมาชิกใหม่อย่างวลาดพรามิอุสมีหน้าที่อะไรล่ะ เจ้าตัวก็สงสัยว่าแล้วจะพาเขามาทำไม แต่อีออนนั้นไม่ยอมตอบ แค่ยิ้มออกมาเฉยๆ ก่อนจะสั่งให้เทคนัสซ่อมชุดกับปรับปรุงอะไรต่างๆ ให้กับวลาดหน่อย และทุกคนก็เตรียมตัวให้พร้อมกันด้วย เพราะพวกเราจะไปขโมยดาวเคราะห์แคระกัน ก่อนใน part นี้จะจบลงที่เทคนัสใช้พลังคุมเทคโนโลยีของเขา ซ่อมแซม และอัปเกรดชุดให้กับวลาด กลายมาเป็นชุดสูทที่พร้อมสำหรับการต่อสู้กว่าเดิม ดูเหมือนเบนกับแดนนี่ของเราจะงานเข้าซะแล้วสิครับ ในขณะที่ฝั่งสมาคมตัวร้ายกำลังเดินหน้าภารกิจไปเรื่อยๆ ฝั่งของเบนก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์เหมือนกัน เริ่มต้นจากฝั่งทีม Orange Squad ทีมลูกหม้อที่เบนปั้นมากับมือที่กำลังเซ็งแบบสุดๆ เพราะแทนที่พวกเราที่ฝึกมาอย่างหนักจะได้เอาไปใช้จริง แต่กลับถูก Commander เทนิสันสั่งให้อยู่เฝ้าฐานเฉยๆซะงั้น ทีนี้มันก็เลยทำให้สมาชิกคนอื่นๆ เริ่มออกนอกลู่นอกทางกัน และพยายามจะออกไปหาอะไรทำกันข้างนอก แต่ทว่าลูล่าหัวหน้าทีมที่เบนมอบหมายงานมาให้อย่างดีเนี่ย ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีด้วยการอธิบายอะไรต่างๆนานาและให้ทุกคนมารวมตัวกันในที่ที่เดียว เพื่อป้องกันฐาน ซึ่งเธอให้เหตุผลว่าถ้าพวกเราไม่อยู่เฝ้าฐาน แล้วเกิดมีคนบุกเข้ามาล่ะ จะทำยังไงกันไวรัสตัวนั้นมันอาจจะเป็นวิลแก๊กซ์ก็ได้นะ แม้เราจะไม่ได้เห็นหมอนั่นมาหลายปีแล้วก็ตาม และคุยกันยังไม่ทันจบเนี่ยสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นมาพอดี Orange Squad รีบเข้าประจำที่ ก่อนจะพบว่าผู้มาเยือนนั้นก็คือเบนกับแดนนี่ก็เลยเบาใจลงได้หน่อย ถึงแดนนี่จะตกใจทุกทีที่มาโผล่ในที่ที่ใหม่แล้วเสี่ยงตายทุกทีนั่นแหละนะ แต่เรื่องที่น่าแปลกในช่วงนี้ก็คือทำไมเบนที่เป็นคนของฐานช่างประปาเนี่ยโผล่มาที่นี่แต่สัญญาณเตือนภัยกลับดังขึ้นล่ะ เดี๋ยวตรงนี้อีกไม่นานจะมีเฉลยนะครับ เบนแนะนำแดนนี่ให้ทุกคนได้รู้จัก และแนะนำทีม Orange Squad ให้แดนนี่รู้จักเช่นกัน ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เพราะศัตรูของเราหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ราวกับว่ามันจะมาแค่ดึงความสนใจแล้วก็หายไปเฉยๆแค่นั้น แต่ช่างเถอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ ว่าแต่ลูล่าทำไมถึงมีแจ้งเตือนมาหาฉันล่ะ ว่ามีข้อมูลของเราถูกใครบางคนแทรกซึมเข้ามาเหมือนโดนไวรัสเลย ซึ่งลูล่าในฐานะหัวหน้าทีมก็อึกอักตอบไม่ถูก เบนเลยไปเช็คด้วยตัวเอง และพบว่าข้อมูล2ไฟล์ของเราได้หายไปอย่างลึกลับ ทั้งที่ทีม Orange Squad ก็เฝ้าฐานอยู่ตลอดเวลานี่นะคือเรียกว่าเบนนั้นโมโหมากๆ ที่ทุกคนละเลยหน้าที่ นี่ฉันให้ทุกคนกระจายเฝ้าระวังตามหน้าที่ของตัวเองทำไมถึงทำกันแบบนี้ โกโต คนที่ดูแลเรื่องเทคโนโลยีก็เลยบอกว่ามันเป็นความคิดของลูล่านะครับ ที่คิดว่าให้พวกเราอยู่เฝ้าระวังภัยด้วยกันน่าจะดีกว่า เพื่อมันจะมีศัตรูร้ายเข้ามา เราจะได้ร่วมมือกันต่อสู้ ทีนี้ลูล่าก็เลยรีบมาเสริมว่าก็เบนเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าการรวมทีมกันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยฮีโร่ที่แท้จริงต้องอาศัยทีมเวิร์คใช่ไหม แบบที่ตอน Commander เทนิสันบอกเป๊ะๆซึ่งเบนฟังปุ๊บก็เงียบ แล้วบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะลูล่า นี่ทุกคนต้องทำหน้าที่ตัวเองสิ การจะรวมทีมมันก็ต้องเป็นอีกเหตุผลหนึ่งอะไรต่างๆนานา ก่อนที่เขาจะเดินออกไปไม่พูดอะไรอีกเลย สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าตึงแบบสุดๆ เพราะการที่ข้อมูลของช่างประปารั่วไหลไปให้บุคคลปริศนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เบนที่ผ่านอะไรมาเยอะย่อมรู้อยู่แก่ใจ ก่อนที่ภาพจะตัดมาในช่วงต่อไปครับที่เบนกับแดนนี่กลับมารวมตัวกัน โดยที่เบนจะกลับมาสวมเสื้อแจ็คเก็ตตัวเดิมถือเคล็ดซะหน่อย เพราะวันนี้จะเป็นการกลับมา reunion กันอีกครั้งของเขากับเกวน เควิน และก็ปู่แม็กซ์เหมือนสมัยอดีตที่เขาอายุ 15 หรือก็คือในภาค Alien Force และ Ultimate Alien นั่นเอง และไม่กี่อึดใจคู่รักก็โผล่มาพร้อมกับเจ้าเซตอดีตหมาของไคเบอร์ ดีใจที่เจอเธอนะเกวนโดลิน สูงขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ย พอเบนทักเกวนเสร็จก็ไปทักเควินเพื่อนรักต่อ แต่น่าเสียดายที่ปู่แม็กซ์ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมภารกิจนี้ แม้จะชวนปู่ไป 3 ครั้งติดแล้วก็เถอะ หลังจากคุยอัปเดตชีวิตกันเรียบร้อย เบนก็จะแนะนำแดนนี่ให้รู้จัก ผม danny phantom ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ และทุกคนก็เริ่มปฏิบัติภารกิจทันที โดยที่ทีมงานของเบนเนี่ยจะเอาภาพใน Omnitrix ตอนสู้กับวลาดมาวิเคราะห์กันดู และด้วยความช่วยเหลือจากจิมมี่โจนส์ติ่งตัวยงของเบน ก็พบว่าตอนวลาดจะหายตัวไปเนี่ยมันมีแสงวาบกับรอยแยกบางอย่างปรากฏขึ้นมา แล้ววาบหายไปเลย ซึ่งแดนนี่เองก็เริ่มกังวลและเพราะว่าลาดฝึกวิชาหนักก็จริง แต่ถ้าเขาฝึกจนมีพลังวาบได้ด้วยแล้วก็งานเขาแน่ๆเกวนที่วิเคราะห์อยู่ก็อธิบายต่อว่าถ้าหากวลาดหนีเข้ารอยแยกนั้นไปจริงๆ เธอจะแกะรอยมันได้ เพราะทุกครั้งที่มีใครทิ้งรอยแยกเอาไว้เนี่ยมันจะทิ้งทางเข้าออกเอาไว้เสมอ และเมื่อเราเอาเส้นทางขาไปขากลับที่ทับซ้อนกันอยู่มาคลี่คลายดูเนี่ยเราจะเจอกับแผนที่เส้นทางที่หมอนั่นเดินทางไป ไม่ว่าจะซับซ้อนแค่ไหน ก็ตาม ซึ่งเกวนอาสาจะใช้คาถารูใน Ranger Domain มาช่วย แต่เหมือนจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เพราะเรามีเควินที่ถนัดสร้างเครื่องยิงประตูมิติเงาสุดๆอยู่ด้วย โดยรอบนี้เราก็จะมี danny phantom คอยจับสัญญาณของวลาดที่ทำหน้าที่เหมือนกับเรดาร์อีกแรงหนึ่ง งานนี้ไม่นานเราเจอตัววลาดกับพรรคพวกของมันแน่นอน หลังจากนี้แผนของทีมเบนก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ โดยจะได้ความช่วยเหลือจากคูเปอร์เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ช่วยสร้างเครื่องยิงประตูมิติเงาให้ และไม่ใช่แค่นั้น เมื่อสร้างเสร็จเบนจะฝากฝังให้คูเปอร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ที่นี่ต่อในฐานะผู้บัญชาการชั่วคราวตอนที่เบนไม่อยู่ feel แบบให้มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทีม Orange Squad นั่นแหละทำให้ลูล่านั้นไม่พอใจมากๆ นี่คุณเทนิสันยังติดใจเรื่องที่ฉันตัดสินใจไปเมื่อกี้อีกเหรอ เท่านั้นแหละครับ เบนก็เลยของขึ้นและสวดลูล่าที่ยังอ่อนประสบการณ์แบบเป็นชุดๆ เพราะที่เบนต้องเอาคูเปอร์มาช่วยด้วย เพราะพี่แกมีประสบการณ์ผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย เพื่อต้องการ make sure ว่าฐานใหญ่ช่างประปาจะปลอดภัยแทนหน้าที่ของ Orange Squad ที่นำโดยลูล่า เพราะตอนนี้ศัตรูลึกลับได้เข้ามาแทรกซึมในระบบของเราแล้ว ไม่ว่าจะกลยุทธ์ของเราสถิติของเราแม้แต่เทคโนโลยีก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว และฉันจะไม่ยอมเสี่ยงเพราะเธอที่อยากจะพิสูจน์ความเป็นหัวหน้าทีมกับเพื่อนๆของเธออีกแน่ ซึ่งลูล่าที่ได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับหน้าเจือน และพยายามแก้ตัวว่าเธอทำทุกอย่างที่เธอคิดว่าดีที่สุดกับทีมแล้วนะ เหรอ ด้วยการละทิ้งหน้าที่น่ะเหรอ พวกเธอมีหน้าที่ประจำการกันอยู่นะ ไม่งั้นพวกเราจะดีไซน์ให้ฐานมีแต่ละโซนไปทำไมอ่ะ แล้วเบนก็จวกลูล่าแบบยับๆที่พยายามจะหาข้อแก้ตัวชักแม่น้ำทั้ง5มาอ้างอยู่ได้ ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองทำให้บรรยากาศในทีมตอนนี้ตึงเครียดมากๆ และพอเบนสวดจบไปเขาก็เริ่มตั้งสติได้ และจะขอโทษลูล่าที่ตะคอกใส่เธอไป แต่มันไม่ทันซะแล้ว เพราะลูล่าน้อยใจมากๆ และร้องไห้พรั่งพรูออกมา เพราะคิดว่าเธอกับทีมทำอะไรมันก็ผิดไปหมด เธอไม่ได้ perfect แบบเบนเทนิสันที่แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นี่ ก่อนจะเดินออกไป ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดูที่เหตุและผลกันจริงๆ เบนก็ทำถูกต้องมากๆนะ พี่แกผ่านอะไรมาเยอะจริงๆแหละ ยิ่งเฉพาะกับนิสัยของลูล่ากับเบนตอนเด็กที่อีโก้จัดๆเนี่ย มันเหมือนกันมากๆเลย และการที่ลูล่าบอกว่าเบนทำอะไรก็ดีไปหมดเนี่ย บ่งบอกว่าเธอนั้นอ่อนประสบการณ์จริงๆนั่นแหละ เพราะเธอตัดสินเบนเพียงแค่ในปัจจุบันเท่านั้น เพราะอันที่จริงเราคนดูที่รู้จักเบนมานานต่างก็รู้ว่าไอ้เจ้าเบนเทนิสันคนนี้นี่แหละ ที่ทำอะไรมันก็ผิดไปหมดของจริงอ่ะทำอะไรก็ผิดที่ผิดทางไปหมดทำอะไรก็ชิบหายวายวอด กว่าจะโตมีหัวคิดและเป็นผู้เป็นคนแบบนี้ได้ก็เป็นฮีโร่มาหลายปีมากๆแล้วนั่นเอง ตรงนี้ถือเป็น detail สำคัญมากๆที่ทีมงาน Ink Tank เขาใส่มานะครับถือว่าถูกใจพวกเรามากๆเลยแหละ เอาล่ะตอนนี้ได้เวลา move on กันต่อ รู้บอกให้ทุกคนเตรียมตัว โดยที่แดนนี่เองก็เป็นห่วงลูล่า แต่เบนบอกว่าตอนนี้เราโฟกัสที่ภารกิจกันก่อนเถอะเพื่อน ลูล่าเธอจะไม่เป็นไร เธอแค่ต้องการพักสมองนิดหน่อยเท่านั้นแหละ ก่อนที่ยานจะ landing ออกไป โดยให้เราเห็นลูล่ากลับมาประจำการ และเฝ้ามองเบนเทนิสัน พลางทบทวนตัวเองไปด้วย ณ วงโคจรของโลก ไม่กี่อึดใจพวกเบนก็มาโผล่อีกที่หนึ่งซึ่งบทสนทนาบนยานก็ยังจะคงพูดถึงลูล่ากันอยู่เบนก็เลยตัดบทไปเลยว่าเขารู้ว่าทุกคนในทีมทำตามคำสั่งของลูล่าเพราะพวกเขาเชื่อมั่นในตัวเธอไม่ได้มีการบังคับอะไรกันเลยแต่บางทีการเชื่อมั่นแบบลืมหูลืมตาเนี่ยมันจะพาคนอื่นซวยและตกอยู่ในอันตรายไปด้วยนะคิดดูถ้าเธอสั่งการผิดแม้แต่นิดเดียวทาง Alien Squad อาจจะตายยกตี้เลยก็ได้นะฉันน่ะยังเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าลูล่าจะเป็นผู้นำที่ดีมากแน่ๆแต่ตอนนี้เธอสนและจะพิสูจน์ตัวเองกับฉันว่าจะเป็นหัวหน้าของทีมที่ดีจนเกินไปและนั่นแหละที่ฉันว่ามันอันตรายคำพูดของเบนทำเควินถึงกับนึกถึงความดื้อด้านของเด็ก10ขวบคนหนึ่งขึ้นมาได้เลยก่อนที่เบนจะหันมายิ้มให้เควินเป็นนั้นรู้กันว่าเด็กคนนั้นก็คือเบนวัย10ขวบนั่นเอง และในที่สุดตอนนี้รุกก็พาทุกคนขับยานมาถึงจุดที่วลาดวาร์ปหายไปสักทีก่อนจะเริ่มกระบวนการเสาะหารอยแยกชั่วคราวที่วลาดทิ้งเอาไว้ซึ่งทฤษฎีที่เกวนตั้งขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าได้ผลอย่างงดงามเลยแหละครับทีมเบนสามารถเปิดรอยแยกได้สำเร็จจากเครื่องยิงประตูมิติเนาและพวกเขาก็มุ่งหน้าสู่ The Temporal Zone แผนที่รอยแยกมิติที่จะพาเราไปไหนก็ยังไม่รู้พวกเขานั้นเดินทางมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดสิ้นสุดของรอยแยกและต้องพบกับดาวเคราะห์แคระขนาดยักษ์ในอีกฟากของจักรวาลซึ่งมันเป็นมิติของซิมจากเรื่อง invader zim ที่พวกอีออนตั้งถิ่นฐานอยู่นั่นเองเอาละสิครับความมันกำลังจะปะทุขึ้นแล้วเอาล่ะเพื่อนพร้อมสำหรับยก2หรือยังแดนนี่ซึ่งแดนนี่ก็ใช้พลังผีของตัวเองสัมผัสไปถึงวลาดและพบว่าเจ้าตัวอยู่บนยานนั่นจริงๆด้วยแต่เหมือนว่ามันจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคงจะมีผีตัวอื่นอยู่ด้วยแน่ๆงานนี้เกวนก็เลยอาสาจะตามไปเป็นกำลังเสริมด้วยและแปลงร่างเป็นร่างแอนโนไดส่วนเควินกับรูคฝ่ายเทคนิคจะคอยสังเกตดาวเคราะห์แคระอย่างใกล้ชิดเองและสุดท้ายเบนก็จะแปลงร่างเป็นอัลตราไวโอเลนเอเลี่ยนตัวใหม่แกะกล่องจากภาค 5 years later ที่เราจะได้รู้จักพลังของเอเลี่ยนตัวนี้ใน part ต่อไปนี้นี่แหละครับก่อนที่สายบู๊ทั้ง3จะกระโดดออกจากยานและเตรียมเข้าประจันบานกับฝั่งของวายร้ายทันทีส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น part ต่อไปรอทุกคนอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ 5 years later ใน part นี้โอ้โหเรียกว่าทิ้งปมไว้แบบเนี้ยแล้วจะรอตอนต่อไปไหวไหมเนี่ยว่าแต่ทุกคนเนี่ยรอกันอยู่หรือเปล่ายังไงถ้าใครรอไม่ไหวไปตามอ่านกันได้ที่เว็บของ Ink Tank เขานะครับหรือใครที่อ่านแล้วไม่เข้าใจก็รอสรุปจากช่องของเราได้เลยนะครับจะออกมาในคลิปต่อๆไปนี่แหละและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ 5 years later ภาคต่อที่แท้จริงของ Ben 10 มาเล่าให้ฟังแบบนี้เองแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ปุ๊บสัญญาว่าจะรีบทำตอนต่อๆไปออกมาแบบด่วนจีเลยนะครับและสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามช่องของเรา Tooney Tunes เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ